วันนี้นะครับผมเดี๋ยวไปรับซื้อรถนอกสถานที่กันนะครับผมลูกค้าติดต่อเข้ามาครับให้ไปดู Ford Ranger XLT นะครับผมเป็นปี 22 เลย เดี๋ยวไปดูกันครับ
เราก็เดินทางไปที่บ้านลูกค้ากันเลยนะครับผมนี่เราก็เตรียมเอกสารในการซื้อขายรถเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราก็เดินทางไปถึงเลยนะครับโอ้โหเราก็เจอรถแล้วสวยมากช็อตแรกก็คือยังใหม่กริบเลยนะครับดูสภาพภายนอกนี่ใหม่มากครับผมแล้วก็ทำการเช็ครถรอบคัน แล้วดูภายในของเขาครับยังใหม่กริบอยู่เลยครับโอ้โหสภาพแบบเห็นแล้วตกใจมากๆครับใหม่มากๆ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมโหเบาะก็ยังใหม่กริบอยู่เลยครับนี่ครับไมล์ครับผม 8,800 เท่านั้นเองนะครับและเพื่อความชัวร์ครับผมเราเอาเครื่องวัดสีมาด้วยนะครับผมนี่อยู่ในเกรด A ทั้งหมดเลยนะครับรอบคันเลยนะครับโอ้โหเครื่องยนต์ก็ยังดีอยู่เลยครับใหม่เอี่ยมใหม่กริบจริงๆครับผมคันนี้ จากนั้นก็มาเช็คเอกสารกันนะครับผมเล่มพร้อมครับผมประกันครบ book ครบกุญแจสำรองครบนะครับก็รับซื้อเข้ามาเรียบร้อยครับขอบพระคุณลูกค้ามากๆครับ
นี่เลยครับ ขับกลับโชว์รูมนะครับผมนี่เลย Ford Ranger XLT นะครับปี 22 นะครับผมนี่ขับกลับโชว์รูมกันแล้วนะครับ ถ้าอยากใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่นะครับผมโอ้โห สวยงามมากครับ Ford New Gen นะครับ กระบะ4ประตูนะครับ เกียร์6 speed นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับผม สวยมากเลยครับ โอเค เดี๋ยวลงแบงล่างก่อนนะครับ เอ้าประตูเปิดตรงไหนวะเนี่ย อ๋อเปิดตรงนี้ครับประตูอยู่ตรงนี้นะ โอ้โห ไม่รู้มาก่อนเลยนะครับ ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับผมนี่ฮะ นี่เลยขับมาถึงศูนย์ Honda ทัพเกียรของเราแล้วนะครับผมใครกำลังหาอยู่นะครับ นี่เลยครับ Ford Ranger นะครับผมกระบะ4ประตูนะครับ New Gen ครับปี 2022 นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่อยากจะขายรถแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหนนะครับผมลองติดต่อสอบถามเข้ามาที่โปรไฟล์ได้เลยนะครับเบอร์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์หรือว่าติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับเรารับซื้อทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงนะครับผมส่วนคันนี้นะครับใครกำลังหา Ford Ranger XLT อยู่นะครับกระบะ 4 ประตู 2.0 Turbo นะครับติดต่อที่โปรไฟล์ได้เลยนะครับผมรถคันนี้นะครับออกยังไม่ถึง 1 ปีเลยครับออกมา 10 เดือนนะครับไมล์ 8,000 โลเท่านั้นเองนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับใครสนใจอยู่ครับคันนี้